สวัสดีทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DJN Channel ครับช่องหลากหลายวาไรตี้กับเรื่องราวที่เราจะนำมาเสนอกันสำหรับวันนี้ครับเราเสนอเรื่อง พญานาคกับความเชื่อเรื่องหวยเด็ด ฮือฮากันอีกแล้วครับสำหรับจอมปลวกพญานาคสำหรับชาวขอนแก่น ที่เชิญพราหมณ์มาบวงสรวงขอเลขเด็ดเล็งเลขเด็ดหยดเทียนในขันงานนี้ครับชาวบ้านในจังหวัดขอนแก่นแห่มาขอหวยจอมปลวกคล้ายกับเศียรพญานาคเจ้าของที่เตรียมตั้งศาลให้เผยก่อนหน้านี้มีต้นมะพร้าวและต้นกล้วยที่งอกออกมาคล้ายกับเศียรพญานาคมาแล้ววันนี้จึงเชิญพราหมณ์มาทำพิธีขอเสี่ยงโชคลงเลขเด็ดหยดเทียนในขัน 671 เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมา ภายในบริเวณไร่นาสวนผสมของนายไตรภูมิชินบุตร อายุ 44 ปีบ้านเลขที่ 2 หมู่ 4 บ้านหนองอ้อ ตำบลสะอาด อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ชาวบ้านได้พากันมาร่วมพิธีบวงสรวงจอมปลวกที่เกิดขึ้นภายในบริเวณดังกล่าว โดยมีการเชิญพ่อพราหมณ์มาทำพิธีซึ่งสิ่งที่ชาวบ้านต่างฮือฮาก็เพราะจอมปลวกมีรูปร่างคล้ายกับเศียรพญานาคและยังมีนางรำ3 คนมารำบวงสรวงต่อหน้าจอมปลวกที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นพญานาคลงมาคอยปกปักรักษาชาวบ้านในหมู่บ้านให้พบเจอแต่สิ่งสิริมงคล แต่เนื่องจาก ที่ผ่านมามีฝนตกติดกันหลายวันทำให้ดินชุ่มฉ่ำพืชผักได้รับน้ำเขียวชอุ่มขึ้นขณะที่นายไตรภูมิ เจ้าของพื้นที่ดังกล่าวบอกว่าจอมปลวกมีลักษณะคล้ายกับพญานาคเกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมจึงได้ถ่ายรูปเก็บเอาไว้แล้วเอาไปให้เพื่อนดูทุกคนต่างก็บอกว่าเหมือนพญานาคมากส่วนตัวก็เชื่อว่าเป็นพญานาคจริงๆเพราะก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกันที่เกิดขึ้นมาแล้ว2 ครั้งโดยครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วขณะนั้นฝนตกมีลมพายุและเกิดฟ้าคะนองที่ท้ายสวนทั้งยังมีต้นมะพร้าวลักษณะคล้ายกับเศียรพญานาคแต่ไม่ได้ใส่ใจและตัดทิ้งไปเพราะคิดว่าต้นมะพร้าวนั้นเป็นโรคต่อมาไม่กี่เดือนก็เห็นต้นกล้วยในสวนมีลักษณะคล้ายกับเศียรพญานาคอีก แต่ก็คิดว่า คงเป็นเหมือนต้นมะพร้าวก็เลยตัดทิ้งไปทั้งนี้หลังจากที่ทำพิธีบวงสรวงเสร็จ ตนจะตั้งศาลให้กับพญานาคและให้ชาวบ้านที่มีความเลื่อมใสศรัทธาสามารถเข้ามากราบไหว้ไม่หวงห้าม เพราะเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงพญานาคได้มาอยู่ในพื้นที่เพื่อดูแลชาวบ้านในหมู่บ้านและชาวขอนแก่น ซึ่งก่อนหน้านี้มีชาวบ้านได้มาขอเลขเด็ดโดยมีการหยดเทียนลงขัน2ใบใบแรกเป็นรูปเต่าและเลข6ส่วนใบที่2เป็นเลข7กลับด้านหลังและเลข1วันนี้ชาวบ้านต่างพากันแห่ซื้อลอตเตอรี่ที่พ่อค้าแม่ค้าเดินทางมาขายเลขเด็ดขายจนเกลี้ยงแผงไม่แน่เหมือนกันครับงานนี้อาจจะมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นก็ได้ พูดถึงเลขเด็ดแล้วไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ครับเพราะรวม5ปาฏิหาริย์คำชะโนดรวยเงินล้านลางเตือนเหตุร้าย เราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาป่าคำชะโนดเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คนไทยทั้งประเทศพูดถึงมากที่สุด อาจเป็นเพราะเรื่องราวสุดลี้ลับที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ได้หรือตำนานผีจ้างหนังที่ถูกกล่าวขานกันมาหลายช่วงอายุคน วันนี้ครับ DJN Channel ขอรวบรวม เรื่องราวที่ขนหัวลุกจนคนยกมือไหว้ท่วมหัวพร้อมกับความศรัทธาที่สุดในหัวใจ สาวใหญ่ครับที่ไปคำชะโนดไปสักการะบูชากลับบ้านมาถูกหวยรับเละเลยนะครับ12 ล้านนางอารีปีณฐาอายุ56 ปีผู้โชคดีจากรางวัลที่1งวดประจำวันที่16 มกราคมปี 2560 นี้ในเลข 273863 ชุดที่ 03 และ 04 ได้เดินทางไปที่สภ.เขาสวนกวางโดยมีพลตำรวจกฤษณะขุนรามลักษณ์ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานให้แก่นางอารีเป็นที่เรียบร้อย โดยญาติพี่น้องของนางอารีออกมาบอกว่านางอารีไม่ต้องการเป็นข่าวและทราบเพียงว่าอาทิตย์ที่ผ่านมานางอารีได้ไปทำบุญและกราบไหว้พ่อปู่ศรีสุทโธที่ป่าคำชะโนดจะเดินทางกลับบ้านจึงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้2คู่ถึงวันหวยออกจึงตรวจสลากปรากฏว่าถูกรางวัลที่1หลานจึงพาไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อนที่จะเดินทางไปที่กองสลากเพื่อขึ้นเงิน12 ล้าน และเรื่องมหัศจรรย์ต่อมาครับที่คำชะโนดเหมือนกันครั้งแรกซื้อก็ถูกเลยยายอายุวัย75ที่อุดรธานีครับถูกหวย18 ล้าน เผยคำชะโนดให้โชคนางสมพรพลขยันอายุ75ปีชาวบ้านตำบลน้ำพ่นอำเภอหนองวอซอจังหวัดอุดรธานีขึ้นโรงพักพร้อมกับหลานจำนวนมากแจ้งบอกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1งวดประจำวันที่1เมษายน2560เลข 392785 ถูกจำนวน 3 คู่ รวมเป็นเงิน 18 ล้านบาท โดยคุณยายสมพรได้เปิดเผยว่าก่อนที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 นั้น หลานได้พาเดินทางไปกราบไหว้พ่อปู่ศรีสุทโธที่คำชะโนดอำเภอบ้านดุงเพื่อขอพร เมื่อเสร็จแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่หมายเลข 392785 จากแม่ค้าลอตเตอรี่ที่คำชะโนด 3 คู่ ซึ่งในชีวิตนี้ไม่เคยซื้อลอตเตอรี่มาก่อนเลย เป็นครั้งแรกที่ซื้อ แล้วเดินทางกลับบ้านพอหวยออกได้นำลอตเตอรี่มาตรวจ ปรากฏว่า ถูกรางวัลที่ 1 หลานจึงพามาลงบันทึกประจำวันและเดินทางไปขึ้นลอตเตอรี่ที่กทม.ในวันเดียวกัน เรื่องที่ 3 ปลุกเสกเหรียญคำชะโนดรุ่นแรก ตรงเสา5อึ่งเพราะเกิดพระอาทิตย์ทรงกรดเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2560 ที่ผ่านมาลานด้านหน้าทางเข้าป่าคำชะโนดบ้านโนนเมืองหมู่ 11 ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี เวลา 9:19 น.มีพิธีปลุกเสกเหรียญคำชะโนดรุ่นแรก ซึ่งตรงกับวันเสาร์เดือน 5 5 แรม 5 ค่ำ โดยมีประธานฝ่ายสงฆ์คือหลวงปู่แก้วสุจินโน วัดคำเจ้าปู่ผ้า จังหวัดสกลนคร หลวงปู่ทอง วัดอรินวิเวก บ้านเหล่าหลวง อำเภอบ้านดุง หลวงปู่สม วัดป่าพิสารสุทธวาส พร้อมด้วยพระสงฆ์จำนวน 30 รูป ขณะที่มีประชาชนเข้าร่วมงานกว่าหมื่นคน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ขณะมีพิธีพราหมณ์และพิธีทางสงฆ์เพื่อปลุกเสกบนท้องฟ้า เหนือลานพิธีมีพระอาทิตย์ทรงกรดและก้อนเมฆบนท้องฟ้าเป็นรูปพญานาค ท่ามกลางเสียงอื้ออึงของประชาชนที่มาร่วมงานถ่ายรูปกันไว้เป็นที่ระลึก โดยเฉพาะก้อนเมฆรูปพญานาค เป็นช่วงระยะเวลาไม่นานนัก บางคนถ่ายติด บางคนถ่ายไม่ทัน และเรื่องต่อมายายสุดเฮงขอพรพ่อปู่ศรีสุโธทุกวัน เห็นเลขเด็ดที่ต้นมะละกอ รับเละ 6 ล้านบาทเมื่อวันที่ 16 มีนาคม ปี พ.ศ. 2560 ที่บ้านดุง ตำบลศรีสุโธ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี มีผู้ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1 หมายเลข 273863 คือคุณยายวาสนา ภูมิภักดี อายุ 64 ปี ได้รับเงินจำนวน 6 ล้านบาท โดยยายวาสนาพร้อมกับลูกสาว ได้ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.อำเภอบ้านดุง คุณยายได้กล่าวว่า ตนมีลูก4คนและแยกย้ายไปมีครอบครัวหมดแล้วตนอยู่กับลูกสาวคนโตคือนางกาญจนาซึ่งเป็นลูกสาวและเป็นแม่ค้าขายส้มตำและก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่บ้านของตนมานานหลายปีแล้ว และตนมีหน้าที่ปอกมะละกอและสับมะละกอเพื่อให้ลูกสาวตำส้มตำขาย ชื่อร้านคือร้านเจ๊อ้อยแซ่บเวอร์ ทั้งนี้ในแต่ละวันจะพูดขอพรจากปู่ศรีสุทโธขอให้ลูกหลานมีโชคโดยล่าสุดระหว่างที่ปอกมะละกอ ไปจนถึงลูกสุดท้ายเห็นเลข683ตนได้นำน้ำมาลูบเลขยิ่งชัดมากขึ้นจึงนำไปให้เพื่อนบ้านดูก็เห็นเหมือนกันจากนั้นจึงเดินทางไปทำบุญกับน้องสาวที่อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมจึงได้ซื้อสลากมา1ใบในราคา80 บาทจนถูกรางวัลที่1นั่นเอง และอีกเรื่องฝันบอกเหตุแม่น กระบะขนญาติกลับจากคำชะโนดหลับในแหกโค้งตาย2เจ็บ5วันที่ 12 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2560 ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีได้รับแจ้งเหตุรถแหกโค้งตกพลิกคว่ำที่บริเวณกม. 12 สายอุดรธานีสกลนครพื้นที่บ้านโก้ยตำบลหนองนาคำฝั่งเข้าตัวเมืองอุดรจึงพร้อมด้วยรถพยาบาลศูนย์อุดรธานีมูลนิธิส่งเสริมธรรมรุดตรวจสอบที่เกิดเหตุพบกระบะโตโยต้าวีโก้ติดหลังคาสีบรอนซ์ทะเบียนกข385อำนาจเจริญสภาพพลิกตะแคงพังยับเยินขวดพลาสติกบรรจุน้ำมนต์ตกกระจายพบศพนางจันทิมาภูขธรรมอายุ 39 ปีนางมนเทียนทองกัญญาอายุ 45 ปีถูกรถทับคอหักและมีผู้บาดเจ็บอีก 5 รายทราบชื่อนางสาวอัญชลีเผ่าผาอายุ 25 ปีนางภัทรศรีเผ่าผาอายุ 50 ปีนางอนงปานัทอายุ 64 ปีร้อยตำรวจตรีทวีปานัทอายุ 78 ปี และนายทวีศักดิ์พลที อายุ 54 ปี ทั้งนี้ผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บเป็นชาวอำนาจเจริญเจ้าหน้าที่รีบนำส่งที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีสอบสวนนายไกลอายุ 55 ปีซึ่งเป็นผู้ขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยให้การว่าเช้าตรู่วันนี้เครือญาติทั้งหมดรวมตัวกัน 8 คนได้ชวนกันไปไหว้ปู่ศรีสุทโธ ที่ตำบลคำชะโนดอำเภอบ้านดุงซึ่งมีคนมากราบไหว้จำนวนมากทำให้ต้องเข้าต่อแถวคิวยาวเกิดอาการเมื่อยล้าขากลับมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองอุดรธานีนั่งหน้า4คนและนั่งกระบะหลัง3คน เมื่อขับมาถึงที่เกิดเหตุเป็นทางโค้ง ตนวูบหลับรถจึงเสียหลักแหกโค้งพลิกคว่ำตกถนนทำให้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต ซึ่งก่อนเกิดเหตุ2 วัน ก่อนที่ชักชวนกันมากราบพ่อปู่ศรีสุโธ ฝันว่าขับรถพาญาติมาเต็มคันรถและเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายคน เมื่อตนสะดุ้งตื่น คิดว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดี จึงไม่เลิกล้มความคิดที่จะมาไหว้พ่อปู่ศรีสุโธเพื่อขอพร แต่ไม่คิดว่าจะเกิดอุบัติเหตุจริงๆ ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe และคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ